มาดูข้อที่ 7 จะจบในข้อ 1 ใหญ่แล้วเนาะเขาจะมีรูปฐานแปดเหลี่ยม เป็นปริซึมฐานแปดเหลี่ยม ซึ่งโจทย์ให้พื้นที่ฐานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาตรงนี้มาคำนวณเลยไม่ต้องไปคิดเยอะ นะ วิธีทำปริมาตรของปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานที่เราได้แล้วก็คือ 101.4 ใส่เข้าไปเลย คูณด้วยส่วนสูงเขาก็มาให้แล้ว 11.4 นั่นเอง ตอนนี้ตัวเลขมันเยอะเราก็ต้องไปตั้งคูณ นะในกระดาษทดก็ได้ อันนี้สมมุติเป็นกระดาษทดเราก็ตั้งคูณแบบนี้ 101.4 และ 11.4 ตั้งหลักให้มันตรงกันนะครับสำคัญคือตัวเลขหลักให้มันตรงกันเอาเราเริ่มคูณ 4 คูณ 4 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 โอเคนะทันนะครับ 4 คูณ 1 เป็น 4 บวกกับทด 1 เป็น 5 เรียบร้อย 4 คูณ 0 ก็เป็น 0 4 คูณ 1 ตัวนี้เป็น 4 ตอนนี้เอา 1 1 คูณ 1 0 1.4 ก็ได้ตัวเดิมมันแหละ 1014 นะครับทศนิยมไม่ต้องเอามา สำคัญที่คือตั้งหลัก ตัวเลขตรงนี้ให้มันตรงกับตัวคูณ นะสีแดงตัวนี้ตรงกันนะครับ ตอนนี้ 1 ตัวนี้ก็เอามาคูณข้างบน ก็ได้ 1014 ซึ่งก็ต้องตั้งหลักให้ตรงกับสีเขียว นี่หลักการคูณหลายหลัก อันนี้ทวนนิดนึงนะ เราก็มาบวกกันนะครับ 6 ชักลงมา 5 กับ 4 เป็น 9 4 กับ 1 เป็น 5 4 บวก 0 บวก 1 เป็น 5 1 บวก 0 เป็น 5 และ 1 ก็ชักลงมา เราก็จะได้ 115596 ตอนนี้ตัวคูณมีทศนิยม 1 ตำแหน่ง ตัวตั้งก็มี 1 ตำแหน่งรวมแล้วมี 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นทศนิยมที่จะต้องใส่ก็คือใส่ตรง นี้นะหน้าเลข 9 มันจะเป็น 1155.96 เราได้คำตอบจากกระดาษทดเราก็เอาไปใส่ให้เป็นที่เรียบร้อย ใส่เครื่องหมายคอมมาขั้นด้วย นะ โจทย์ข้อนี้ก็จะเสร็จนะครับ นี่คือคำตอบและวิธีคิดทั้งหมดเลย คาดว่าจะทันเนาะ งั้นเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งไปดูข้อที่ 8 กันครับ